หมดแล้วค่ะ เยี่ยมมากมากค่ะ
จะกินต่ออีกหนึ่งนาที เสียใจมากๆเลย
สวัสดีค่ะมาเจอกับจีจี้แล้วนะคะในรายการแอบแม่มากินวันนี้จีจี้จะพามากินข้าวคลุกกะปิค่ะ
ต้องกินอย่างอร็ดอร่อยที่สุดในเวลา สิบห้า นาทีตามที่กำหนด ถ้าทำไม่ได้ตามเวลาจะต้องได้รับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อเป็นการต่อเวลาให้กับการทำภารกิจครั้งนี้ แต่ถ้ายังทำไม่สำเร็จอีกล่ะก็ ภารกิจครั้งนี้เป็นอันต้องพ่ายแพ้ เมนูที่เราคัดสรรความอร่อยมาให้จากซีรีส์เรื่องรักล้นพุงวันนี้ก็คือ
อร่อยหอมหวาน เห็นแล้วน้ำลายสอกินเลยนะคะ เยี่ยมมากมากค่ะ My God กินแล้วรู้สึกซ่า
หนึ่งนาทีสุดท้าย
จะบ้าตายแล้ว มาลองกินมะม่วงใส่กันนะคะว่าจะเปรี้ยวไหม
หมดเวลา
จะกินต่ออีกหนึ่งนาที เสียใจมากๆเลย
ก่อนที่จะหมดเวลากินให้หมดก่อนค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหนูทำอะไรอยู่
อีกสามสิบวินาที
เร็วจริงๆนะคะ แน่แน่เลยอ่ะ
สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
คราวนี้แพ้อีกแล้วแต่ครั้งหน้าจีจี้ไม่ยอมแน่ๆเดี๋ยวเราติดตามจีจี้ในแอบแม่มากินใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย